พ่อ หนูมีอะไรจะบอกหนูเป็นหมัด
อ้าวแล้วหมัดมาจากไหนอะลูก
ก็อีพาละอดีเอาหมัดเข้ามาในห้องไอเชียพาดูมัน
อะไรอำนวยอย่ามาใส่ร้ายข้านะ
มันยังแม่งเขาอยู่นะ
ขัดคุกฉัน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 อุ้ยมอยแมว
เขายิกยิกเลยเห็นไหม
พอดีเลยพ่อได้ของดีมา เป็นยาหยอดหมัดของนิวซีไลท์อาเวอร์เมกติน Pour On Solution มันไม่ได้กำจัดแค่หมัดนะ แต่ยังรวมถึงพยาธิตัวกลมและตัวไรด้วย ในกล่องจะมีสามหลอด พอดีกับพวกหนูเลย มาภาระตัวแรก
เดี๋ยว หนูเยอะเหรอโอ้ยเย็นเย็นจังเลยพ่อ มัดมันจะไปจริงใช่ไหมฮะอืมจะจะเจ็บเปล่าไปไอ้หน่วยมึงมา
อ้าว ไม่บอกไอ้หน่วยมันสุดท้ายเป็นหนูได้ไงอะพ่อเออและไอ้หน่วยอะไอ้หน่วยเป็นคนแนะนำให้พ่อซื้ออะมันไปไหนแล้ว
โอ้ยอุตส่าห์วิ่งมาแอบตรงนี้มือยังกระเจกูนะพ่อโอ้ว่าทัดปะคอโอ้โหเอาเบ้านะเอาเบ้าเอาเบ้านะพ่ออุ๊บอ่ะเสร็จแล้วเหรออ่ะไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย